ไม่คู่ควรกับคำว่า uncle เลย
ครับผม
มันจะเป็น brother อยู่
ยังเป็น brother เนอะ
เป็นไงบ้างพอ
เออเป็นพี่ชายแต่ uncle ก็โอเค
หลายคนชมว่าแบบพี่อัดดูอ่อน อ่อนวัย
อ่อนวัยเสมอ
อ๋อครับ ขอบคุณมากครับ
ดูแลกันยังไง ดูแลร่างนี้ยังไงบ้าง
มันน่าจะพ่วงหมดแหละ เพราะว่าการดูแลตัวเองเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่แบบดูแลร่างกายอย่างเดียว มันก็ต้องดูแลร่างกาย ดูแลจิตใจ ดูแลภาพรวมแต่คิดว่าที่ได้มีแบบ ร่างแบบนี้หรือว่าหน้าตาแบบนี้ก็น่าจะเกิดจากที่ ในปีที่ผ่านมาน่าจะเข้าแบบ เข้าใจเรื่องธรรมแบบลึกลึกลงไปอีก แต่เรื่องธรรมนี่คือจริง ๆ แล้วมันอยู่ที่เราปฏิบัตินะ มันไม่ใช่ว่าเราต้องเข้าวัดเราเข้าวัดทุกวันหรือว่าเชื่ออะไรเป็นพิเศษ แต่ว่าเราเชื่อในตัวเราเอง เชื่อในตัวเราเองก็คือจริง ๆ วัดมันก็อาจจะอยู่ในนี้แหละ ก็จะมีการนั่งสมาธิมากขึ้นเช้าเย็น แล้วก็ มีสติในการดูแลตัวเองมากขึ้นเหมือน พออายุมันมากขึ้นเราก็ต้องเข้าใจว่าร่างกายมันไม่เหมือนเดิมพอร่างกายมันไม่เหมือนเดิมอาจจะต้องเข้ายิมมากขึ้น แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ได้หักโหม คือพอรู้สึกว่าร่างกายบอกว่าไม่ไหวก็ไม่ไหว อ่าอันนี้สำคัญ เพราะว่าเวลาอยากนอนหรืออยากพักก็เราก็ควรจะฟังตัวเองว่าอยากนอนอยากพัก
ตัวเลขที่เปลี่ยนไปมันส่งผลกับเราไหม
ส่งก็เหมือนทุกอย่าง
ยังไงบ้าง
ทุกอย่างที่พูดไปอ่ะเมื่อกี้ เพราะว่าแต่ก่อนอาจจะมีความ นิ่งน้อยกว่านี้แต่ว่าพอเราอายุมากขึ้นเราก็จะมีความนิ่งมากขึ้น
ค่ะ อืมอืมเป็นไงบ้างแต่ว่าคนก็ยังบอกว่าคนก็ยังกรี๊ดอยู่เลยค่ะล่าสุดที่
อะไร
ที่แฟชั่นแฟชั่นเซ็ตนั้นออกมา
อ๋อ อ๋อ
คนก็ยังกรี๊ดเลยนะ
มันมีสองแฟชั่นที่สองแฟชั่นเซ็ตที่ถ่ายมี กลับไปถ่ายกับพี่ใหญ่มาซึ่งพี่ใหญ่ก็
ใหญ่มา จัดเต็ม
เหมือนพี่ใหญ่เนาะ
สไตล์สไตล์พี่ใหญ่
แล้ว แล้วก็มีพี่ตุ๊วีรพจน์ก็คือสราว
ค่ะ
แต่ว่าเป็นสองช่างภาพที่ ถ่ายกันประจำอยู่แล้ว ในช่วงเวลาที่แบบอยู่ในวงการมา เพราะนั้นมันก็จูนกันติด
จากสองจากสองเซตนั้นก็คือกรี๊ดนะคะ
ขอบคุณครับ
ทุกอย่างทุกอย่าง
กินไปเท่าไหร่แล้วเด็ก
ขอบคุณครับ
ทุกอย่างยังแบบ firm มาก
ยังครบไงยังครบอกท้องเอว
ใช่ใช่แต่ว่าที่ที่ครบก็คือก็ต้อง
ดูแลดี
เข้าต้องต้องเข้ายิมสองอาทิตย์ต้องมีเทรนเนอร์มาช่วยด้วย
อืมเป็นไงบ้างพอกระแสพอแฟชั่นสองเซตนั้นออกมามันแบบว่าทำให้แบบว่า
คือมีความมีความดีใจที่ได้ร่วม
ค่ะ
ร่วมงานกับรุ่นอย่างพี่ใหญ่ แล้วก็อย่างพี่ตุ๊เพราะว่ารู้สึกว่าคือมีคือรู้สึกแบบรู้สึกดีกับเจนยุคใหม่นะเพราะว่าเจนยุคใหม่เขาก็เก่งแล้วก็มีการรู้สึกว่าอยากแลกเปลี่ยนว่าเอ้ยรุ่นพี่ เคยถ่ายมาแบบนี้นะและรุ่นใหญ่ที่ถ่ายมาที่เขาเก่งเขาเป็นแบบนี้นะก็รู้สึกว่าที่ ไปร่วมงานกับพี่ใหญ่มาร่วมงานกับพี่ตุ๊มาเพราะว่าบางทีก็อยากจะโชว์ผลงานเพื่อเป็นคล้ายๆเป็นเป็นวิชาให้กับรุ่นใหม่ไปด้วย เพราะว่าพอคุยกับพี่ใหญ่เวลาทำงานคือ มันมีหลายอย่างในยุคที่เราเคยถ่ายกันที่เราไม่สามารถพึ่งพาได้คือเป็นการดูการรู้ร่างกายตัวเองเวลาเราโพสต์เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมันบิดได้หมดเลย มันใช้แอปมันใช้ฟิลเตอร์มันใช้ ตัวช่วยได้เยอะ อ่าแต่ในสมัยก่อนคือ
เมื่อก่อนไม่ใช่
มันเรียว
ไม่ได้ใช่ใช่คือแต่ก่อนคือเดี๋ยวนี้ถ้าให้นางแบบยืนบนช้างมันสามารถเอามา match ได้
อ่า
แต่ว่าสมัยก่อนมันต้องยืนจริง
ๆต้อง จริง
ใช่
อืม
เลยมันทำให้ผมรื้อฟื้นหลายอย่างพอพอทำงานกับพี่ใหญ่ว่าโห คือนางแบบในยุคนั้นหรือว่าในแบบคือเราต้องทำอะไรเองคือมันสองด้านอ่ะคือ ตัวช่างภาพเองเขาก็ไม่ได้ใช้กล้องดิจิทัล
อืม
มันยังเป็นอนาล็อกอยู่ยังต้องแบบกว่าเราจะรู้ว่ารูปภาพออกมายังไงอ่ะมันต้องไปล้างฟิล์มใช่ไหมเลยก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานเพื่อที่จะโชว์อ่าก็ก็เอามาแบบเหมือนกับถ่ายทอดผลงานอะไรแบบแบบนี้มากกว่า
แต่ทำอะไรก็มีคนเข้ามาเรียกพี่พี่อาร์ตเต็มไปหมดเลยนะคะ
อะไรนะ
ส่งเสียงแบบว่าพี่อาร์ตขาดูดิ
ไม่คือคือที่มีก็มีแบบ
ไม่มีใครเรียก uncle นะคะ
เด็กเด็ก gen ใหม่อ่ะที่เข้ามาก็แบบเออเราก็ยังโอเคอยู่เนาะ
อืม <laughs> เรายังได้นะคะ
เรายังได้อยู่
เออ
แล้วพอเห็นผลงานของเราเองจากรูปที่เราที่เขาให้เราดูเราเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดีเพราะว่าคืออย่างแบบอ่าของของพี่ใหญ่เราก็ตั้งใจที่เราอยากจะให้เป็นคอนเซปต์ของ สนับสนุนแบรนด์ไทย
อืม
ก็จะมีของอ่ามี issue ของแบบของพี่สิทธิ์อีก ยี่สิบเจ็ด Friday เพราะว่ามันก็สำคัญมากที่เราจะ นำเสนอที่สำคัญที่ที่บอกว่านอกจากที่จะโชว์ผลงานคือมันเป็นการแบบซอฟต์พาวเวอร์เล็กๆว่าเราก็เพราะว่าผมยังมีฐานที่มีคนติดตามในทวีปเอเชียอยู่อะไรแบบนี้ก็อยากจะยัง push เรื่องราวดีๆ พรสวรรค์ของคนต่างๆวงการต่างๆในบ้านเราให้คนเห็นด้วยครับ
มีคนเรียกร้องอยากให้พี่อาร์ตกลับมา มีผลงาน
พร้อมกลับมาครับหายไปนานครับ
เมื่อไหร่จะ comeback ครับพี่
ก็นี่ไงกำลัง comeback อยู่ครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมคือขอฝากหน่อยได้ไหมครับคือจะทำซีรีส์แรกของตัวเองในในปีนี้แล้วครับ
อ่า อ่า
อ่าก็กำลังหาพระเอกสำหรับซีรีส์นี้อยู่
อืม
อ่าตัวซีรีส์ชื่อว่าจังหวะจังหวะรักต่างเจน
จังหวะรักต่างเจน
เดี๋ยวผมจะลงใน ไอ จี ผมว่า cast ที่ไหนอะไรยังไงกำลังหาพระเอกในวัยประมาณสิบเจ็ดถึงยี่สิบครับ
เฮ้ย
แล้ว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 คู่เขาก็จะต้องเท่าไหร่
เพื่อที่อืม
คู่เขาอ่ะก็คู่เขาก็ประมาณสิบหกถึงสิบแปดครับ
อ๋
อ๋อ
ครับ
อ
ครับ
แล้วต่างเจนอยู่
ฝากด้วยนะครับ
แล้วต่างเจนยังไง
ตรงไหน
ต่างเจนตรงไหน
มันคือจริงๆแล้วมันคือเหมือนกับที่เรามากันวันนี้แหละครับเราจะมีเรื่องราวของรุ่นใหญ่
อืม
รุ่นกลางรุ่นรุ่นเด็ก
อ๋อถ่ายทอดหลายคู่อ่า
ใช่ ใช่มันจะเป็นซีรีส์ที่แบบเป็น feel good แหละ
ค่ะ
อ่า
ครับ
ขอ type หน่อยค่ะพี่พี่อาร์ตต้องต้องยังไงต้องมาแบบไหน
ต้องใช้ไหน
type น้องๆที่สุด
อ่า อย่างแรกเลยน้องที่เล่นดนตรีได้
เออ
เออเพราะว่าในเรื่องนี้มันจะมีเรื่องของเสียงเพลงเข้ามา
ค่ะ
มีเรื่องของเพลงต่างวัยที่ต้องมาเรียนรู้กันในแบบในความเป็นเจนใหม่และในความเป็นเจนเก่า
อันนี้เป็นครั้งแรกที่พี่อัดทำ
จัด
ซีรีส์จัดทำ
ใช่ครับเป็นครั้งแรกครับ
แล้วจะลงมือลงไปแสดงด้วยไหมครับ
มีด้วยครับ
อ่า
มีมีมีบทหนึ่งที่เล่นด้วยครับมีมีคนคิดถึงเลยก็ต้องหาให้หาบทให้กับตัวเองครับ
เอ้ยพี่อัดต้องมีคู่ในเรื่องไหม
มีอยู่ครับ <laughs> มีอยู่มีอยู่
เอ้ย เออต้องเจนเดียวต้องเจนเดียวกันกัน
ไม่ครับก็เจนก็ต่างวัยครับเอ้ย
เฮ้ย เมื่อไหร่เนี่ยพี่อันเมื่อไหร่
เอ๊ะดู เอ๊ะดูไอจีก่อนนะ
อ่า
ไปดูไอ้
น่ายังยังไม่ได้ลงครับเพิ่งเพิ่งเนี่ยพอฝากไว้รู้สึกว่าเอ้าเดี๋ยวน้องๆ
นักสืบเขาจะตามหา
คงว่าเอ้เขาจะต้องตามหาไปที่ไหนอะไรยังไงก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวลงในใน
เออ
ไอ จี
อันนี้พี่อัดมองว่าจะได้ได้เห็นรูปเป็นรูปเป็นร่างกันเมื่อไหร่
น่าจะกลางปีครับครับ มีคืออันนี้คืออ่าทุกอย่างมันไฟเขียวเรียบร้อยหมดแล้ว
บทเอยต่างๆนานาพร้อมแล้ว
ใช่บทบทเอ่ยอ่าช่องแล้วก็มีสนับสนุนทุกอย่างลงตัวแล้วครับ
อ่า
แล้วจะมีงานแสดงอย่างอื่นต่อเข้ามาบ้างไหมคะ
หยุด
อ่าตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ
เอ้ย
ตอนนี้อยู่เมืองไทยแล้วครับตอนนี้พร้อมมาเต็มแล้วครับ
เออ
เตรียม comeback นะคะรุ่นใหญ่เตรียมกลับมา
ครับผม
run วงการ
ครับผม
พอกลับมารอบนี้มันต้องเลือกบทมากขึ้นไหมคะ
อ่าตอนนี้ก็โอเพ่นนะครับตอนนี้ก็พี่ก็ค่อนข้างแบบเปิดเปิดรับทุกอย่างครับ
ค่ะ สายวายยูริได้หมด
ได้หมดยูริ <laughs> ได้เป็นเป็นพ่อยูริได้ ได้
แต่มองว่าจริงๆวงการบันเทิงบ้านเราแบบเปิดรับกับเนี่ยวัยเลขห้าอะไรเงี้ยเราจะเป็นบทนำหรืออะไรมันยังได้อยู่ไหมคะถ้าเทียบกับในต่าง
ได้อยู่มันอยู่ที่บทไง
ค่ะ
อยู่ที่บทก็คือบางทีเดี๋ยวนี้แบบเราดูซีรีส์ในพวกแพลตฟอร์มต่างๆอ่ามันจะเห็นว่ามันจะไม่ได้เป็นแบบฟอร์มแต่ก่อนแล้วบางทีตัวนำหรือ
พระเอกหนึ่งพระเอกหนึ่งนางเอกหนึ่งไม่ไม่ใช่แล้ว
ใช่ใช่มันไม่ใช่แล้วคือตัวสำคัญตัวหนึ่งก็อาจจะไม่ได้เป็นหนึ่งหรือสองก็ได้
ค่ะ แต่พี่อันก็พร้อมโดดนะครับเพราะว่าพี่หนุ่มพี่หนุ่มกับพี่ พี่ตั๊กเขาลงเขาลงวงการวายแล้วนะคะ
เอาเหรอ
อ่าเขาคู่กันแล้วนะคะ
โอ้โอ้ใช่ใช่ใช่เออโอ
เราพร้อม run อีกเราพร้อม run
้
เราพร้อมรัน
ไหมคะ
โอ้
แล้ว
ว้าวพร้อม
พี่อันพร้อม run นะคะ
พร้อมพร้อม
ประกาศหาคู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ่าอยากหาคู่เด็กครับ
เออ
เออ
ต้องเป็นเด็กเท่านั้นเหรอ
ก็ขอเป็นรุ่นที่เจน อ่อนกว่า
เอออยากได้อ่าไทป์หมาเด็กหรือแมวเด็กดีคะ
กว่าผมครับ ได้หมดเลยครับ
เออ
เปิดรับหมดเลยครับ
เออ โอเค
โอเคครับผม
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ